สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ SmailWolf เอส เค สิบหก และ เอส เค สิบแปด กันนะครับ คีย์บอร์ดนี้มีกลไกสุดล้ำ ที่มาพร้อมฟีเจอร์พื้นฐานกันแบบครบครัน เพื่อการพิมพ์และการเล่นเกมที่สมบูรณ์แบบ โดยรุ่นนี้จะโดดเด่นในด้านของราคา ที่เรียกว่าถูกแสนถูก และน่าจะเหมาะมากๆสำหรับเกมเมอร์และสตรีมเมอร์ที่เป็นสายหัวร้อนที่ชอบทุบคีย์บอร์ด เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทุบจนมันพัง คุณก็แค่ซื้อใหม่ เพราะว่า SmailWolf เอส เค สิบหก และ เอส เค สิบแปด นั้น ราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าราคาจะถูก แต่ก็ให้ไฟมาแบบ mini อาร์ จี บี ด้วยนะ โครงสร้างของคีย์บอร์ดได้ถูกออกแบบมาตามหลัก ergonomic อย่างถูกต้อง เพื่อรองรับการพิมพ์ตลอดทั้งวัน ซึ่งคุณจะไม่รู้สึกปวดเมื่อยอะไรเลยแม้แต่น้อย ทั้งสองรุ่นยังรองรับทั้ง Windows และ Mac โอ เอส เรียกได้ว่ามาครบเลยนะ แน่นอนว่า SmailWolf เอส เค สิบหก และ เอส เค สิบแปด นั้นเป็นคีย์บอร์ดที่ขนาดกระทัดรัด ใช้งานง่าย พกพาง่าย แต่ว่ายังแข็งแรงและทนทาน แน่นอนครับว่าผมทดสอบความทนทานมาแล้ว ทนจริงๆ การใช้งานก็ง่ายมากๆ แค่เสียบสาย ยู เอส บี Type C แล้วก็ต่อคอม หากใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดที่ราคาถูกมากๆ แค่ไม่กี่ร้อยบาท ลองเปิดใจให้กับ SmailWolf เอส เค สิบหก และ เอส เค สิบแปด ดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ